โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกกำลังเรียนรู้การฝึกฝนทางจิตวิญญาณจากพ่อทางจิตวิญญาณ ผ่านการฝึกฝนนี้ ลูกก็จะไปสู่แผ่นดินของการหลุดพ้น แผ่นดินแห่งความเงียบ คำถาม พ่อดลใจลูกๆให้เพียรพยายาม แต่ในประเด็นใดที่ลูกๆควรจะอยู่อย่างเข้มงวดมากๆ คำถาม ก่อนที่โลกเก่าจะถูกจุดไฟ ลูกจะต้องคงอยู่อย่างเข้มงวดมากๆ เกี่ยวกับการอยู่อย่างพร้อม โดยการพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงวิญญาณ อยู่ในการจดจำของพ่อ และรับมรดกเต็มๆของลูก ลูกจะต้องไม่ล้มเหลว เมื่อนักเรียนสอบตก พวกเขานั้นจะเสียใจอย่างใหญ่ยิ่ง เพราะพวกเขารู้สึกว่าพวกเขานั้นสูญเปล่าทั้งปีของเขาไป บางคนก็พูดว่ามันจะเป็นอะไรถ้าฉันไม่ได้ศึกษา อย่างไรก็ตามลูกจะต้องคงอยู่อย่างเข้มงวดมากๆ ครูไม่ควรที่จะต้องพูดกับลูกว่าสายไปแล้ว สาระของคุณธรรมจุดแรก เพื่อที่จะคงอยู่อย่างปลอดภัยจากมายา จงอยู่อย่างระมัดระวังมากๆเกี่ยวกับเพื่อนที่ลูกคบ ให้รักษาเส้นสายของลูกให้ชัดเจนมากๆ อย่าได้สูญเปล่าลมหายใจของลูกไป แต่จงทำมันให้มีค่าด้วยความรู้นี้ จุดที่สอง เวลาอะไรก็ตามที่ลูกว่าง ให้ฝึกฝนที่จะทำการฝึกหัดจิตวิญญาณและสะสมพลังโยคะ อย่าได้สร้างบ่วงพันธะใหม่ๆใดๆเดี๋ยวนี้ พรขอให้ลูกรับปริญญาของการเป็นผู้ทำลายอุปสรรค โดยการมีประสบการณ์ของการอยู่ภายใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของพ่อ และขณะเดียวกันเป็นตัวของประสบการณ์ เมื่อพ่อนั้นอยู่กับลูกไม่มีใครสามารถทำสิ่งใดกับลูกได้ ประสบการณ์ในการเป็นเพื่อนของท่านจะมาเป็นร่มฉัตรแห่งการปกป้อง บักดาดาปกป้องลูกๆของท่านอยู่เสมออย่างแน่นอน ข้อสอบจะมาที่จะทำให้ลูกมีประสบการณ์ และดังนั้นคิดอยู่เสมอว่าข้อสอบนั้นมาเพื่อที่ลูกนั้นจะก้าวหน้าไปในชั้นเรียนข้างหน้า ด้วยสิ่งนี้ที่ลูกนั้นจะรับปริญญาของการเป็นผู้ทำลายอุปสรรคได้ และพรของการอยู่อย่างเป็นตัวของประสบการณ์ ได้ตลอดเวลา ถ้าผู้คนเดี๋ยวนี้ ทำเสียงดังเล็กๆน้อยๆหรือสร้างอุปสรรคขึ้นมา พวกเขานั้น ก็จะ ค่อยๆเยือกเย็นลง คติพจน์ ผู้ที่เป็นผู้ที่ร่วมมือในเวลาที่ต้องการได้รับการตอบแทนต่อหนึ่งเดียวนั้นเป็นพันพันล้านเท่า อัจฉะโอมชานติ